แก้ปัญหาเรื่องถุงพักปัสสาวะชอบรั่วในเวลากลางคืนได้ง่าย ๆ ด้วยวิธีนี้มาดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของลูกเพจนะคะ ชื่อพี่ศักดิ์ค่ะ ก็เป็นชาวทวารเทียมที่ต้องใช้ถุงปัสสาวะนะคะ ทีนี้ปัญหาที่เจอค่ะ ในตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะใช้ถุงพักใช่ไหมคะ แบบนี้ต่อกับถุงทวารเทียม ทีนี้มีปัญหาก็คือถุงพักปัสสาวะนี่ชอบรั่วค่ะเลอะเตียงเลอะที่นอนงานเข้าตอนเช้าเลยไม่โอเคถึงแม้ว่าถุงพักปัสสาวะหรือที่เรียกกันว่า urine collection bag เนี่ยนะคะ มีความจุถึง 2,000 มิลลิลิตรเลยก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะ อันเนี้ยพี่ศักดิ์เขาก็เป็นปัญหานะ ก็เลยคิดดีไซน์มาว่าใช้อะไรแทนถุงพักปัสสาวะเวลานอนถึงจะไม่รั่วดี จะมีอะไรที่จะมาช่วยลดปัญหานี้ได้ แล้วก็ประหยัดด้วยอันเนี้ยสำคัญเลยทีเดียวก็มาดูนะคะ พี่ศักดิ์ก็เลยมาค้นพบว่ากล่องทัพเพอร์แวร์เนี่ยค่ะ ใกล้ตัวหาง่ายราคาถูก แล้วกลับมาใช้ซ้ำได้ ก็เอามาลองประยุกต์ใช้ โดยเริ่มจากเจาะรูมุมฝานะคะ ตามภาพเนี้ยค่ะแล้วก็เอาตัวสายพักปัสสาวะที่เป็นท่อยางเนี่ยสอดลงไป แล้วก็ใช้กาวพลาสติกเนี่ยค่ะหยอดรอบๆ เพื่อที่จะอุดรูเนี่ยค่ะเมื่อสำเร็จแล้วก็จะเป็นภาพอย่างนี้ สามารถใช้แทนถุงพักปัสสาวะได้ใช้ในเวลากลางคืน เพราะว่าเราไม่ต้องเคลื่อนไหวไปที่ไหนนะคะ ได้สบายตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดีสดชื่นก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน วันนี้ขอขอบคุณพี่ศักดิ์นะคะใครไปลองทำได้ผลยังไงมาเล่าให้นุ้ยฟังด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเล่าประสบการณ์ของชาวทวารเทียมได้ที่ช่องทางของเภสัชนุ้ยนี้นะคะ หากนุ้ยมีเรื่องดีๆ ที่มีประโยชน์ก็จะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ